กลับเข้าสู่รายการคุยกฏหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริค่ะ
ครับศิรินทรา นิยากรครับ
ค่ะก็หลังจากที่รู้สึกผะอืดผะอมนะคะเราก็มาผ่อนคลายกันให้รู้สึกสดชื่นกันบ้าง
คุณก็พูดซะ
แหม เอ้าก็อ่านตามข้อความที่ส่งมาไงคะป้าจากป้าเลยนะป้าจากอุดรใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีจากปลูตากที่ส่งข้อความมาแบบแม่มันรู้สึกแย่เหลือเกินนะต้องปิดหูปิดตามทนไม่ไหวจริงๆขอบคุณสำหรับน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอและเครื่องดื่มสไตล์อินฟินิตี้นะคะผู้สนับสนุนที่น่ารักที่ให้เราได้มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ที่ฟ้าวันใหม่กับรายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิรินะคะช่วยกันสั่งซื้อค่ะที่ 022949898 จัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีเบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรศัพท์มาถามข้อกฎหมาย 023080130ถึง31 นะคะ 023080130ถึง31 นะคะนี่ก็บอกโหสุดยอดสุดยอดอธิบายเข้าใจง่ายๆ
สุดยอด ยาย
คืออาจารย์วันชัย
เอาอย่างนั้นเราก็รีแลกซ์หน่อยได้ไหมวันเด็ก
จริงๆมันวันที่จะให้เด็กๆได้ไปมีความสุขกันครอบครัวก็พาลูกหลานไปเที่ยวไปพักผ่อน
เออ เออ
นะคะแต่บังเอิญเมื่อวานมันมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกสลดหดหู่
อ่า
แล้วก็ผ่อนคลายเราตัดซะตัดให้ขาดเลยชับ
อ่าเอาอ่ะ
เดี๋ยวให้เป็นในเรื่องของอาจารย์ก็ต้องมีส่วนร่วมเพราะว่ามีพาดพิงด้วยเกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาว่าได้นะคะอาจารย์
อ่า จ้า
เราต้องปรองดองนะคะ
เหรอฮะ
อย่าเอาเรื่อง <laughs> ไร้สาระ
คือ ใครจะว่าใครจะอ่านอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเพราะผมถือว่าคนอ่านกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเหรออาจารย์รู้ลึกขนาด
<laughs> ผมเขาก็เขียนสคริปต์ให้ก็ว่าไปเรื่อย
อ๋อที่ก้มๆเงยๆเนี่ยนะอ๋อ
อย่าไปซีเรียสอะไรมากนักนะ
เพราะฉะนั้นเราสบายใจได้ค่ะ
อะไร ถ้าอาจารย์วันชัยพูดนี่ของจริงเพราะผมซัดไปตรงๆเลย <laughs> เพราะไม่มีใครสคริปต์ให้ผมสคริปต์มาผมยังไม่อ่านเลย
เพราะนั้นอย่าเอามาเป็นอารมณ์
เออ
ของพวกนี้ถือว่าเป็นอะไรล่ะเป็นเครื่องผ่อนคลาย
เออ เออ
เอาเป็นเรื่องขำๆซะเอาเรามาเติมความขำกับเรื่องของเด็กๆกันดีกว่าอันนี้เป็นเด็กที่เรียกว่าเขาเรียกเป็นเด็กที่
เออ ถือ ใช่
innocent เด็กที่แบบดูแล้ว คือเขาไม่เสแสร้งอาจารย์เขาไม่มีอะไรเขาบริสุทธิ์
อ่า อ่าอ่า
แต่ประเภทที่แก่ๆผู้ใหญ่แล้วทำตัวเป็นเด็กๆทำเป็นเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปมองซะ
อ่า
มันทำให้รู้สึกแย่ชีวิตอะไปดูเด็กๆกันดีกว่ามีความสุขค่ะ
อ่า
ไอ้ที่เขาพลาดนี่เขาเป็นเด็กเขาไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะอาจารย์ แต่
เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอไปเรื่องเด็กอะ
ทำไม่ได้ว่าใครทำกำลังพูดถึงเรื่อง
ใช่ก็เด็กเขารู้เท่าไม่ถึงการ
ทำไมเท่าไม่ถึงการทำพูดถึงเด็กต่อไป
<laughs> มาเรื่อง เด็ก
คลิปอีกนิดนึง
เอาเบาๆพักกันเบาๆนะไปดูคลิป
ค่ะ
แย่งที่นอนดีกว่ามั้ง
ใช่ค่ะ
Hi, Regan. There you go. You guys can share. <laughs> No. <laughs> What happened, baby? <laughs> You want it back?
You want a bed
ตกลง เด็กแพ้หมา
จะไปแย่งคืนนะ
<laughs>
คงจะนุ่มดีนะคะแต่ที่ของเราอะทำไมยังมายุ่งทำไมเนี่ย
เข้าท่าดิ
น่ารักดีค่ะน่ารัก
เอาผมไหนๆมาเรื่องคลิปผมก็มีคลิปเหมือนกัน
เห็นไหมดูนี่เพลินไหมคะ
เพลิน
มีความสุข
ความสุข
ไม่เอานะเราไม่กลับไปเรื่องเดิมนะ
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์ 023080130 31 นะคะโทรมาถามข้อกฎหมายได้นะคะ
เอาหรือมียังมายัง
มาแล้วค่ะ
ทีมงานมายัง
มาก็มาเลยดีกว่า
มาเลยเอา
ค่ะสวัสดีค่ะจากใครเอ่ย
ฮัลโหลค่ะ จากที่ชนกนะฮะ
คุณชิชนกจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
ค่ะเรียนถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
มีเรื่องอะไรถามอาจารย์คะ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
จะถามว่าเรามีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ เขามาก่อสร้างบ้านอยู่ตรงข้ามกับเราอ่ะ แต่เขาเอาของเนี่ยมาวางอยู่บนที่ดินเปล่าของเราอ่ะ โดยที่เขาไม่ได้มาบอกเราอย่างเงี้ย พอดีวันนั้นเราเข้าไป เขาก็เอาของวางไปแล้วอ่ะ แล้วอันนี้เราต้องทำยังไงคะ
ก็บอกให้เขาขนออก
ให้เขาขนออกอ่ะ
ไม่ขน
เราก็มีบอกเขาให้เขาบอกขอเวลาเขาหน่อย
ก็ไม่
เขาบอกขอเวลาแต่ก็ขอเวลาตั้งเกือบ2 เดือนเราก็โอ้โหมันไม่ไหวอ่ะ
เขาจะทำอะไรของนั้นเป็นอะไรบ้างอ่ะ
เป็นแบบไม้แบบอ่ะ พวกไม้แบบที่เขาก่อสร้างอ่ะ
แล้วตอนนี้เราจะทำอะไรยังอ่ะที่เปล่าอ่ะ
ไม้เก่าๆ อะไรฮะ
แล้วที่เปล่าเราจะทำอะไร
ที่เปล่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเรากะว่าจะไปล้อมรั้วไง
อีกนานไหม
พอดีวันนั้นเข้าไปแล้วเขาก็เอาของมาวาง
อื
อีกนานไหม
ม
เขามาวางตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วอ่ะ
ไม่แล้วหมายความว่า
จะล้อมรั้วอีกนานไหมคะ
เราจะล้อมรั้วเนี่ยอีกนานไหม
ล้อมรั้วเหรอฮะก็กะว่าเนี่ยเดือน2 เดือนนี้ไงว่าจะไปล้อมอ่ะ
คือที่ผมถามอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอกหนึ่งในทางกฎหมายเนี่ยคุณสามารถจะดำเนินคดีกับเขาได้หนึ่งให้เขาขนไป สองไม่ขนไปก็แจ้งความดำเนินคดีกับเขาบุกรุก สาม
ค่ะ
เราก็เห็นว่าคนใกล้บ้านเรือนเคียงมันต้องอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งเราก็ต้องมาปลูกตรงนี้แล้วก็ใกล้กัน พึ่งพาอาศัยกันผมเห็นในหลายหมู่บ้านครับหมู่บ้านผมอยู่เหมือนกันไอ้ตรงไหนที่มันยังไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเวลาคนมาสร้างมันก็เอาไม้แบบเอาปูนเอาอะไรมาวาง แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องพึ่งกันไปพึ่งกันมาเราก็คิดดูว่า เราจะเอากันแบบเสร็จเด็ดขาดเลยซัดกันเลยไม่ยอมกัน หรือเราจะเอาไว้พึ่งพาอาศัยกัน
แล้วเรากลัวว่าวางอ่ะวางได้แต่เขาต้องมาโทรมาคุยกับเราก่อนใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มาบอกกับเราไง
เอาละเจอกันแล้วก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เขา ถือวิสาสะก็ไปวางแล้วเราก็กลัวว่าเดี๋ยวถึงเวลาเขาบอกให้กำหนดเวลาเขา 2 เดือน
ไม่เป็นไรคุยกันนี่
แล้วเขาจะขนออกแต่แล้ว
เชื่อผมนะ
ณเวลานั้นอ่ะเขาไม่ขนออกนี่แล้วเราจะทำยังไงคะ
ทำได้ครับแจ้งความได้
แจ้งความได้ไหมฮะ
แจ้งความได้ไม่ได้เรื่องใหญ่
เราก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไรกันนะเพียงแต่ว่าคุณวางอ่ะแต่ถึงกำหนดอ่ะคุณก็ช่วยย้ายไปก็แค่
ก็ให้ไปถามว่าจะวางไว้เมื่อไหร่ถึงเวลาก็เอาออกนะอะไรเงี้ยก็คุยกันดีๆนะ
ค่ะ เราก็คุยดีๆแต่เรากลัวถึงว่าวันนั้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่ย้ายออกไงแล้วเรา
ย้าย
จะให้ทำ
เราก็ดูว่าของมันเป็นแค่ไม้แบบมันสร้างเสร็จมันก็เอาไป
นะคะก็
ไม้แบบ
เออ
ประนีประนอมบองดอง
ไม้แบบเว้นไว้มันแต่มาสร้างบ้านในบ้านเราอย่างในที่เราอย่างนั้นต้องรีบบอก
แค่ไม้แบบไม่เป็นไรหรอกค่ะเราไม่ได้ใช้งานอะไร
ไม้แบบมันก็แบอยู่งั้นแหละ
ไม่ของแบบเก่าๆของเขาไม่รู้ขนมาจากไหนอ่ะคือว่าไม้แบบไอ้ตัวบ้านที่ตรงข้ามมันจะสร้างจะเสร็จแล้วอ่ะแต่ไม้แบบก็ว่าขนมาจากที่อื่นแล้วก็มาวางอ่ะเขาก็อ้างว่าที่ดินตรงนั้นน่ะน้ำท่วม
เออ
อืม
ที่เขาจะสร้างใหม่อีกหลังหนึ่งหรือยังไงเราก็ไม่ทราบนะก็บอกน้ำยังท่วมอยู่
เราก็ถามเขาดูว่านานเท่าไหร่อะไรยังไงนะโอเคคุณดำเนินคดีได้เลยนะครับถ้าอยากทำเลยจัดเลย
แต่ว่าถ้าหากไม่อยากมีปัญหาก็ประนีประนอมนะคะพูดคุยกันแล้วก็
ทำไม
ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วทำ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะถ้าว่า
ค่ะค่ะ
น่าจะหาทางออกได้อยู่
อันนี้ก็เข้าใจเขาอะนะเข้าใจเขา
เดี๋ยว ไม่เป็นไรก็จะดูว่าถึงเวลานั้นเขาจะย้ายหรือเปล่า
ก็ค่อยคุยกันอีกทีนะคะ
ได้ได้ค่ะค่ะ
ค่ะมาถึงอีกท่านหนึ่งค่ะพระคุณค่ะคุณชิชนกค่ะมาถึงคุณณัฐนันท์จากขอนแก่นสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณณัฐนันท์คะ คุณณัฐนันท์ ค่ะ <laughs> ได้ยินไหมคะต้องปิดเสียงทีวีนะคะ
มี
คุณณัฐนันท์คะได้ยินไหม
อ้าวแกไม่มาแล้วไม่เป็นไร
แม่ ต้อง
มีเรื่องเล่า
ค่ะ
มีคนก็ปลูกมะม่วงไว้ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
ปรากฏไอ้ข้างบ้านๆเห็นน้ำดอกไม้มันโอ้โห งามเหลือเกินดึงไปเลยหนึ่งลูก
ค่ะ
โอ้ยลูกชายโกรธมาก ไอ้ลูกชายบอก
เจ้าของ มะม่วงต้นมะม่วง
โกรธมากบอกพ่อบอกเตี่ยมันอย่างนี้ได้ไง
ขโมยได้ไง
ยั่วมากเลยอะไรว่าเราจะกินหน่อย แต่เผอิญมันก็มีอีก 6-7 ลูก
ค่ะ
สุกอยู่
อือฮึ
เตี่ยทำไงก็สอย7ลูกมา
ค่ะ
แล้วก็พาลูกชาย
ค่ะ
ไปหาบ้านเดิมไอ้บ้านที่เอาลูกแรกไปนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
บอกโอ้โหน้ำดอกไม้กำลังออกมาสวยงามมากเลย เลยเห็นกันรู้จักเดินผ่านเลยเอามาให้อีก7ลูก
ค่ะ
คุณรู้สึกไง
<laughs>
โอ้นึกว่าเขาจะมาเอาเรื่องอ่ะ แต่เขาเอามาให้อีก7ลูก
อือหื
อายใหญ่เลยโอ้โหขอโทษขอโพยนะแล้วก็บอกว่า
อ
บ้านผมนี่เลี้ยงไก่ไว้เยอะเลยเอาไข่ไก่มาให้อีก3กระบะ
โอ้โหนี่ไง
<laughs>
คือเราอย่าไปคือมันเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
คือไม่ถ้าจะเอาเรื่องกันเนี่ยเอาได้ แต่เราจะไม่ได้อะไรเลยขาดความสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นขาดความเป็นเพื่อนใช่
ใช่ไหม
มันเล็กๆน้อยๆไงคือบอกว่าต้องมองข้ามไปบ้างอะนะคะ
นี่ผมที่ผมพูดให้ฟัง
ค่ะ <laughs> มาถึงคุณณัฐนันท์ขอนแก่นค่ะสายมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณณัฐนันท์
ฮัลโหล
ค่ะคุณณัฐนันท์คะเรียนถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ค่ะโทรจากขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
ว่า
ว่ามา
ค่ะ
มาเลย
เลยค่ะ
คือไม่ได้ถามกฎหมายส่วนตัวหรอกค่ะอาจารย์ อยากจะถามเกี่ยวกับเผื่อคนอื่นด้วยก็คือเกี่ยวกับการถอดถอนนี่แหละค่ะ
ว่ายังไง
ฎีกาจำนวนเท่าเดิมไหมคะต้องถอดได้132เสียงอะค่ะ
ประมาณนั้นครับ132เสียงครับ ปิดโทรทัศน์ก่อน
ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะปิดทีวี
อ๋อเห็นคุณเพชรพูดเมื่อเช้านี่บอกว่า ไอ้แค่ครึ่งเดียวไม่ใช่เหรอคะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง3 ใน 5
3 ใน 5ค่ะ
ก็100เสียงก็ประมาณ
220 ใช่ไหมฮะ
ก็ 90
คูณ3 หาร
ก็รวมแล้วก็ประมาณ132เสียงครับ
ค่ะ
ปิดทีวีก่อนนะครับ
ร้อย ต้องปิดทีวีก่อนค่ะปิดทีวีเพราะจะได้ฟังเสียงตรงกันนะคะไม่งั้นมันจะดีเลย์แล้ว
อ๋อเหมือนถ้างั้นกติกาเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม 3 ใน
จ้า
5ค่ะ
กติกาเหมือนเดิมจ้า
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ
โอเคนะ
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับแก
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนใจแกสนใจ
เป็นห่วงไงคะว่าเอ๊ะมันจะถึงหรือเปล่า <laughs> เพราะเห็นมีที่นั่งกอดอกก็มี
คนลอยตัวก็มี
ลอยตัว
เพราะถูกขู่ ระวังจะขึ้นศาลตอนแก่
อ๋อแค่นั้นเองกลัวว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะต้องมาทำเป็นโดนแบบเขาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
กลัว บอกกลัวกลัวบางคนก็กลัวแต่ถ้ากลัวบางคนก็บอกระวังนะจะไม่ได้เงินเดือนเดือนนี้
อืม กลัวกลัวเขาออกไปเลี้ยงหลานนี่
<laughs> ไม่ระวังนะจะไม่ได้เงินเดือนเดือนนี้กลัวไหม
เอา อ๋อ อย่างนั้นด้วยเออ เอามาถึงคุณอรไทยใช่ไหมคะ คุณอรไทยจากกทม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณอรไทย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อาจารย์แล้วก็คุณทาค่ะ
ค่ะคุณอรไทยนะคะ
ส่ง ค่ะส่งไลน์ไปให้อาจารย์อยู่ขอบคุณนะคะ อาจารย์ตอบกลับมาแล้ว
อ๋อ
โอ้มีไลน์ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะอาจารย์คะรบกวนถามหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า
เป็นเรื่องปลวกนะคะอาจารย์คะ
เรื่องอะไร
ปลวกค่ะปลวกค่ะ
ปลวก
ปลวก
ค่ะปลวกข้างบ้าน
อ่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเป็นทาวน์เฮาส์เขามาฉีดปลวกทั้งบ้านเลยค่ะปลวกค่ะตัวปลวกอะค่ะอาจารย์
อ่าแล้วมันเข้ามาบ้านเรา
ค่ะ ค่ะเขาฉีดเขาทำคราวนี้เขาทำครั้งใหญ่เลยเขาฉีดทั้งหลัง แล้วมันก็อพยพมาบ้านเรา
<laughs> มาบ้านเรา
ค่ะ อาจารย์คะเสียหายหมดเลยค่ะอาจารย์คะกิน เฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนโอ้โหอาจารย์คะงานช้างเลยค่ะตอนนี้ข้าวของเสียหายเสื้อผ้านะคะอาจารย์
โอ้โห ต้องไปฟ้องปลวกแล้ว โอ้อะไรเยอะขนาดนั้นไม่ได้อยู่บ้านเหรอคะ
อยู่ค่ะคุณทาครับมันพอผนังที่ติดพอดีห้องนอนข้างบน พอดีเสื้อผ้าเนี่ยตู้นี้เราไม่ค่อยได้เปิดใช้
เปิดอีกทีปลวกกินหมด
พอเราไปเปิดดูพอดีนอนข้างล่างค่ะคุณทาคะ
อ๋อ
คราวนี้พอไปดูเยอะมาก เยอะมากตอนนี้ยังเก็บข้าวของตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอน3 ตู้เอาออกหมดแล้วค่ะ ท
อืมั้
งหลังค่ะอาจารย์คะคุณทาคะตอนนี้ต้องบอกตรงทั้งเครียดทั้งกลุ้มใจมากว่า มันเหนื่อยค่ะไอ้ลำพังเสียตู้เสียอะไรไม่เท่าไหร่ พอเราย้ายตรงนี้ขึ้นตรงโน้นออกตรงนี้
อ้าวแล้วนี่ทำยังไงคะ
ก็เนี่ยค่ะก็จะถามอาจารย์รบกวนปรึกษาเรื่องข้อกฎหมาย ว่ามันหมายถึงว่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันเราจะ เอาผิดกับเขาหรือทำยังไงได้บ้างคะ เพราะว่าก็ไม่เคย
มันมาจากบ้านเขาเหรอ
ทราบเหมือนกัน มาจากบ้านเขาค่ะเพราะว่าข้างบ้านหมายถึงพอดีเขาเป็นผู้เช่า เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนูกำจัดปลวกค่ะ
ศิรินทาว่ามันมาจากข้างบ้านไหม
ตอนนี้เพราะว่าเรา
เออเราไม่สามารถพิสูจน์ได้มันมาจากทางไหนรู้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่บ้านเราเราก็ต้องวิธีแก้ไขด้วยการ
คือ
กำจัดมันต่อด้วยตัวเราเอง
ไอ้บ้านเขาเนี่ยบ้านหลังเดิมเนี่ยเขาว่ามันมาจากบ้านเราอ่ะ
คือ ค่ะ
เออแล้วก็เลยเอาส่งคืนมา
คือ พอดีเมื่อก่อนนะอาจารย์บ้านหลังนี้อยู่มา
ไม่เคยมี
10 กว่าปีก็ไม่เคยมี
บ้านผมนี่ก็อยู่มา10 กว่าปีเนี่ยเพิ่งมีปีเนี้ย
ก็
อ่ะแสดงมาจากข้างบ้านเหรอฮะ
เนี่ยค่ะอาจารย์พอดีเขากำจัดครั้งใหญ่อะนะอาจารย์นะ
มัน
ค่ะมาทำเท
มันสรุปไม่ได้อะค่ะถ้าว่านะอันนี้ถ้าทำไม่ต้องกฎหมายก็ได้
ก็เลย
ทา
ถามข้อ
ถ้า
ตอบ
กฎหมายอาจารย์ก่อนก็
ให้
กฎหมาย
เลย
ทาก่อนทา
เอาเป็นว่าข้อกฎหมายถ้าว่ามันไม่มีอะแต่ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยมันชัดเจนกว่าก็คือในเมื่อมันมาแล้วอะ
ค่ะ
จะมาจากทางไหนเราไม่รู้แต่ตอนนี้มันอยู่ที่บ้านเราอะวิธีการก็คือต้องกำจัดมันออกไปเท่านั้นเองแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนี่เขาก็มาเอาเรื่องเราไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัตว์ที่มันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนก็ได้ถูกไหมคะแต่หากว่าเป็นเรื่องของคนที่เราดูแลหรือ
ถ้าอยู่ๆเนี่ยเขาโยนจอมปลวกมาบ้านเราเนี่ยโอเคนะ
อ่า
เขาโยนปลวกมาบ้านเราเนี่ยใช่
แต่อันนี้มันมาจากมันมาเดินมาเองเนี่ยโดยที่เขา
มันมาจากไหนอ่ะ
ใช่ไหมคะถ้าว่านะไม่รู้นะในความคิดของทาแล้ว
คือมันเหมือน
เขาไม่ได้แกล้งอ่ะเขาไม่ได้แกล้งอ่ะคือ
มัน ใช่เขาเข้าใจ
เพราะบ้านใครมีปลวกเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องกำจัดใช่ไหมคะคือ
มันก็เหมือนกับเป็นกลายเป็นว่าเราโชคร้ายไปเลยเหรอคะ
ไม่หรอก
กลายเป็นว่าเป็นเรื่องโชคร้ายของคุณ
ไม่หรอก
มันไม่ใช่หรอก
ในทางข้อกฎหมายไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์พิสูจน์ไม่ได้
ไม่อะ คืออย่างนี้ถ้าคุณพิสูจน์ได้นะ
ค่ะ
ว่าปลวกเนี่ย
มันเดินมาจากบ้านนี้
มันเกิดขึ้นจากการที่เขากำจัดปลวกแล้วหนีมาบ้านคุณ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เราพิสูจน์อะแล้วคุ้มไหมคะเสียค่า
ค่ะ
ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ถามว่าเขาพิสูจน์ได้ไหม
ค่ะ
อืมอันนี้สำคัญต้องมีข้อพิสูจน์
เอาละเราไม่ต้องไปเถียงกันนะทาว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ในความเห็นผมอ่ะคุณพิสูจน์ได้ไหมว่าไอ้ปลวกเนี่ยมันมาจากบ้านเขา
อ่า
อืม
คุณอย่ามโนเอา
ค่ะ
ถ้าคุณพิสูจน์ได้ผมแนะนำว่าคุณฟ้องศาลได้
พิสูจน์ไงคะอาจารย์ ก็คือเพียงแต่รู้จาก ผู้เช่า ผู้เช่าเล่าให้ฟังว่าเจ้าของบ้านบอกให้เขากำจัดปลวก
เนี่ยผมกำลังจะพูดให้คุณฟังว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยบ้านผมอยู่ดีๆนี่กระจกเนี่ยอยู่บนเนี่ยไอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โต๊ะรับทานอาหาร หล่นเพ่ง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 ปลวก
ค่ะ
เราไม่รู้มายังไงเลย
ไม่รู้มาไง จะบอกว่าไอ้ข้างบ้านมันฉีดมาเร็วๆนี้แล้วหล่นปลวกเข้ามาหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบอีกพิสูจน์ต้องพิสูจน์
ของอาจารย์ยังเป็นบ้านหลังมีพื้นที่ใหญ่ๆหลังบ้านเดี่ยวใช่ไหมคะแต่อันนี้มันแค่ว่าผนังมันติดกันอาจารย์
ทาวฮะติดกันนะแล้วคุณจะเชื่อได้ไงเขาบอกว่าไอ้ที่มันเข้าไปบ้านเขาเนี่ยมันมาจากบ้านคุณ
มันมาเขามาเล่าให้ฟังก่อนบอกว่าโอ๊ยพี่บ้านหนูปลวกเยอะมากค่ะ
เอางี้ผมแนะนำนะถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากเขาจริงเนี่ยเอาคุณฟ้องเขาเลย
ค่ะ <laughs> ก็กำลังจะเจรจาว่าคุยให้เขาฟังแหละอาจารย์เพราะถ่ายคลิปไว้หมดแล้วว่าคือไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าก็เพื่อนบ้านกันเนาะก็กะนี่คุณมันเกิดอย่างนี้พี่ก็ถ่ายคลิปไว้หมดอะค่ะเสียหายเยอะอาจารย์เหนื่อยเหนื่อย
ผมรู้ปลวกนี่โอ้โหตัวแสบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์เนี่ยพอตรงนี้
ผมเนี่ยต้องลื้อต้องโอ้โหเต็ม โอ้
แต่ถามว่าไปสรุปว่ามาจากข้างบ้านหรือบ้านไหนแล้วไป
ค่ะ
แล้วมีอยู่อีกอันหนึ่งนะนี่ตู้วันนั้นผมไปเปิด
เอาเรื่องเขามันก็ลำบาก ฮะ
โอ้โห
ค่ะ
คือมีหนังสือเก่าๆที่เขาให้มา
มันกินหมด
ใช่
เปิดมาโอ้โหใจหายเลยนั่นน่ะ ปรากฏยุบยับยุบยับเลยบางทีมันมาจากหนังสือก็มี
ใต้ดิน
อะไรเนี่ยหนังสือที่เขาให้เรามาแล้วบางทีเราเอาใส่ไว้ในลัง
มาจากอะไรเยอะแยะ อืม
กลายเป็นปลวกได้เหมือนกัน
เนาะ
เอาเรื่องปลวกพอแล้ว
ไม่เอาละเรา <laughs> นะคะก็คงจะต้อง
<laughs> ผมก็เนี่ยตอบได้แค่นี้แหละนะค
เขาบอกว่าต้องกำจัดด้วยตนเองนั่นแหละค่ะ
ุณอรไทยนะ
อันนี้มันเป็นปลวกที่เป็นสัตว์แต่ถ้าปลวกที่เป็นคนมันน่ากลัวกว่าเยอะ
ก็ อืมโอ้ยก็ให้กำลังใจอาจารย์ดูอาจารย์ตลอดก็คุณทาด้วยพรุ่งนี้ก็ดูคุณทาอีกฟ้าบ้านทุ่งนะ
อันนี้นะคะ โอ้ขอบคุณ
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะ
ห
ก็เป็นแฟนกับอาจารย์เนี่ยเป็นแฟน
นี่แฟนจริงๆเลย
น่ารัก
อาจารย์ทุกอย่างเลยเพราะได้ความรู้กับอาจารย์มากจริงๆติดตามทั้งในแฟนเพจ Facebook อาจารย์
โอ้โหอาจารย์
โอ้โห นี่พอแล้วพอแล้วเอาต่อ
ขอบ
เอาเลย
<laughs> พอแล้ว
คุณค่ะ
เอาเลย
นะ
อาจารย์ขอบคุณจริงๆดีใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไปได้ไงเนี่ย
ที่คุย
มาถึงคุณพงษ์ค่ะถึงคุณพงษ์จากกทมค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
คุณพงษ์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพงษ์เรียนถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณจินตาครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเรื่องรบกวนเกี่ยวกับเรื่องผู้จัดการมรดกนิดนึงนะผมมีทนายนะแต่ที่ว่าอยากขอความเห็นจากท่านหนึ่งว่าท่านเห็นยังไงผมไม่ค่อยสบายใจ คือหนึ่งนะฮะเรื่องคือคู่ความผมมีพินัยกรรมผมก็มีพินัยกรรมของเขามีพินัยกรรมฉบับที่หนึ่งของผมมีพินัยกรรมฉบับ สุดท้าย แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมทรัพย์มันเป็นของคุณแม่ผม กับคุณพ่อผมซึ่งมีทะเบียนสมรสร่วมกันได้ทุกอย่างได้มาหลังจากสมรส ครับเสร็จแล้วทีนี้ทางหลานของคุณแม่คือผู้ที่รับพินัยกรรมฉบับที่หนึ่ง ได้รับเพียงผู้เดียวแล้วฉบับที่สองคือยกให้คุณพ่อผม ครับ แต่ไม่เกี่ยวตัวผมนะฮะแต่แล้วก็พอคุณแม่ผมเสีย เขาก็ใช้ฉบับที่หนึ่งไปยื่นต่อศาลไปพอเป็นผู้มรดกแต่แล้วพอผมมาทราบวันเดียวกันนั้นผมไปที่ศาลเพื่อคัดค้าน แล้วเราได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันครับ โดยที่แบ่งทรัพย์ในส่วนของแม่ผมว่าคุณแม่นะฮะกับผมเขาบอกว่าผมเป็นตัวช่วยของคุณพ่อก็โอเคแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ในนั้นในสัญญามันมีค่าเช่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์มีแบ่ง เงินสดบ้างอะไรบ้างในระบุในนั้นนะครับแล้วทีนี้เขาไปแล้วเราก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม แล้ว ทาง ผมมีคนเป็นผู้จัดการมรดกแทนผม คนผู้จัดการมรดกของแม่แทนผม เสร็จแล้วซึ่งคุณพ่อผมก็เสียชีวิตแล้วทีนี้ผมก็เป็นผู้จัดการมรดกของพ่อด้วยแล้ว คุณคนหนึ่งก็ เป็น
คืออย่างนี้
น้าป้า
คุณพงษ์ฟังไม่รู้เรื่องเลยที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs>
เพราะเสียงเป็น
ผมอยากจะถามครับ
เสียงมันอู้มาก
เดี๋ยว เสียงมันเป็นยังไงไม่รู้ทีมงานเอาเบอร์คุณพงษ์ไว้เดี๋ยวโทรศัพท์มาคุยกับผมเออ
<laughs> พยายามจะเงี่ยหูฟังแล้วมันไม่รู้เรื่อง
มันจะ
คือเยอะฮะได้ครับ
มัน
เอาละพอ
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์โทรไปหาแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวผมโทรไปคุยกับคุณ
ครับ
นะคะ
นะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณ
อาจารย์
ครับ
ศิรินทราครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อน
ครับครับพอเล่ายาวไม่ได้
นะคะเพราะตอนนี้ก็นะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะเรื่องราวของข้อกฎหมายที่สงสัยเดี๋ยวถามในช่วงหน้า 023080130 31 แต่ถ้าหากว่าจะสั่งสินค้าซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะที่ 022949898 นะคะว่าจะเป็นเครื่องดื่มสไตล์ Infinity ที่เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพและผิวพรรณและน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอค่ะสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะเราจัดส่งฟรีอยู่แล้วที่ถึงบ้านเลยกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับข้อกฎหมายที่หลายๆท่าน พร้อมที่จะถามอาจารย์แบบช้าๆชัดๆสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
เมื่อกี้ฟังไม่รู้